อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ่าทุกทุกท่านทุกทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับเอาเป็นไงบ้างพี่น้อง อ่าลาว พัฒนาครับผม แปดสองสองสี่ อ่าทีมงานทางช่องสี่ตัวแตกพี่น้อง เนาะเฮกันลั่นเลย เฮแต่เอมินหรอกว่าผู้อื่นบ่รู้ว่าเขาเจ้าจิตอ่าเห็นบ่ เนาะ
คุณมักนำบ่
อ่าบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเห็นนำบ่เด้อ เอฟ ซี เด้อแต่ว่าทางช่องการมีหน้าที่อ่าทำคลิปลงให้เนาะ เขาว่าหลายงวดแล้วล่ะพี่น้องอ่า งวดวันที่ยี่สิบสามเนาะกะหาซีกะแตกพี่น้องนี่เห็นไหม
ยี่สิบเอ็ดห้าห้าเก้า
อ่า อ่าวันที่ก่อนหน้านั้นยี่สิบเอ็ดบ่
อืม
ก็หาเก้าตรงๆอ่าอันนี้ก็
อยู่ในทางเด็ก
หนึ่งห้าสี่ก็ห้าสี่แตกตรงๆครับผม เนาะอ่าเข้ามา หลายงวดแล้ว เนาะอันนี้ให้เบิ่งย้อนหลังพี่น้อง เนาะ แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาเป็นเรื่องความฝันเลยพี่น้องเด้ออ่า แอดมินเจี๊ยบเพิ่นฝันเพิ่นฟันให้อ่าล่าสุดที่ผ่านมานี่เห็นไหม อ่าแปดสอง เน้นให้เลย แตกอีกแล้วพี่น้อง แปดสองออกล่างเนาะ แอดมินเจี๊ยบเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกเพิ่น ซื้อตัวนี้เอาให้มันได้ฮอดที่ฮอดทางเพิ่นว่า นำฮอดรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ เนาะมันออกไปแล้วแต่ว่าก็มีโอกาสออกได้คือเก่า เนาะเอาศูนย์มาใส่ก็ได้คือว่า เนาะ อ่ามันคือ แอดมินเจี๊ยบเป็นไข่ร่มไข่เมื่อวานในแปดสองก็ออกแปดสองนั่นแหละพี่น้องสำหรับเอ่ออีกส่วนตัวของแอดมินน่ะที่ให้เพิ่นลงให้ก็คือ หนึ่งสี่สอง เนาะเลขฝัน เลขก็เลยออกสี่ตัวก็คือแปดสอง สองสี่
อืม
อ่าคนจับใส่กันพี่น้องทั้งแปดสองทั้งสองสี่ สี่ตัวแตกนะ
อืมสี่ตัวแตก
สี่ตัวแตก
สี่ตัวแตกไง
เออ นอนบ่ไหลได้มื้อคืนนี่บ่ได้นอนบ่หลับว่าซั่นบ่เคยแตกกอดสี่ตัวจักเที่ยว่าซั่นเด้ น้ำเมาว่าซี่พี่น้อง อ่าจักคักคักสี่ตัวแตกพี่น้อง ข่อยอยู่กลางป่าพุ่นก็ไปเอาโชคมื้อคืนนี่
อืม
ไล่มาปึ้งปังปึ้งเอามีหยังอีกสลับ
อืม
เพิ่นว่าสี่ตัวแตก
สี่ตัวแตก
อือ
แปดสอง
แปดสองสองสี่
สองสี่
จับใส่กันพี่น้องข่อยฝันได้สองสี่หนึ่งสี่สองเพิ่นฝันได้แปดสองสองแปด
อืม อืม
อ่า
จักที่ยังงูได้เนี่ย
จับใส่กัน เข้าสี่ตัวเลยถูกขึ้นเลยโอ้ย
จนวิ่งอ่ะ
ถือจนวิ่นพี่น้อง อ่าเนาะ จักจิ๋วมดคำบรรยายพี่น้องเออ เออ หาเงินเดือนหนึ่งก็บ่ได้หลายซ้ำมื้อคืนนี่เพิ่นว่า หาเงินหมดเดือนมื้อคืนคืนเดียวทะลุพี่น้อง เอาเฮงเฮงปังปัง ฝันแล้วเนาะ รัฐบาลต่างประเทศแล้วพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
ค่ะ
ฝันแล้วสี่ตัวอีกคือเก่า อย่าพลาด รอกดติดตามได้เลยพี่น้องทีมงานมหาเฮงอ่าเขามาหลายงวดติดแล้วสำหรับ ต่างประเทศเนาะอ่าเก้าห้า
อืมสำหรับค่ากับเขาวนี่บ่
อ่า ห้าสี่
อืม
อ่าสองสี่อ่าเมื่อคืนนี่ล่าสุดได้สี่ตัว ทั้งแปดสอง ทั้งสองสี่
อืม
อ่า
ทั้งแปดสองสองสี่
อ่าจับมาใส่กันเพิ่นเอามาใส่กันแอดมินฝันได้สี่สองสองสี่เพิ่นฝันได้แปดสองสองแปดจับใส่กันสี่ตัวแตกเลยพี่น้อง อ่าจักเป็นหยังเป็นหยัง เอาอย่าพลาดวันนี้ เนาะวันที่ยี่สิบแปดนี้ อ่าสี่ตัวมาแล้วครับผม
มีตัวมา
อ่า
เมื่อคืน
เอาฝันพี่น้องแต่ว่าฝันจะอ่าเป็นเงินเป็นทอง
อืม
ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ่ ผู้ใดฟังกับฟังซื่อๆผู้ใดบ่อ่าบ่มักก็ผ่านได้พี่น้องเด้อ เนาะทางช่องให้เป็นแนวทาง
อ่า
ฝันดีอยู่พี่น้องแต่ว่าฝันบาดนี้ฝันฝันเห็นเลขสี่ตัวว่าต่อไป คือเสียจะเห็นฝันว่าเกี่ยวกับเทียนเราจะได้เห็นเลขสามตัว คือหนึ่งสี่สองน่ะ ก็ฝันเห็นหนึ่งสี่สองบาทเลขที่เมื่อคืนนี่ฝันเห็นรถพี่น้อง เนาะ ฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถ เขาเจ้าเป็นเรื่องเป็นเล่าวกัน อ่ารถคนใจชิดนี่ละ เขาเจ้าฝันว่ารถเขาเจ้ามันชนกันมันตำกัน อ่า ก็เลยว่าเอาเอิญมาคุยกัน ให้เพิ่นมาจ่ายให้ค่าสีค่าหยังสินะพี่น้อง อ่ารถมันเฉียดกันมันแต่ว่าแอดมินบ่เห็นว่าชนหน่อยชนหลายได้ยินแต่ว่ารถชนกัน เนาะก็เลยว่าเอิ้นเขาเจ้ามาเคลียร์กันว่าอ่าผู้ใดสิเสียค่าสีค่าหยัง จังใด นี่ฝันจังซี่ล่ะพี่น้องซ้ำนี่แหละบ่ไปฝันหลายเด้ บักหนึ่งอ่าห้าสี่นี่ก็ฝันจังซี่แหละว่าไฟไหม้เฮียนหลังนั้นทะเบียนบ้านหลังนั้นก็เท่านั้น เนาะมื้อคืนนี่ ฝันเห็นอ่ารถสองคันอ่ามันชนกัน อ่า ก็เลยเอิ้นว่าเอิ้นประกันหรือว่าเอิ้นเขาเจ้าเจ้าของรถมาคุยกันว่าผู้ใดสิออกค่าสีผู้ใดสิสอบจังได เนาะก็เลยว่าไม่แน่สี่ตัว มีให้เห็นอีกแน่นอน ถือว่าผู้คนไห้แล้วผู้คนไห้แล้วพี่น้อง เนาะเอาทะเบียนรถคันคู่กรณีมีสองคันพี่น้องคันแรก อ่าถ้าจำว่าผิดเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เก้าห้าแปดสี่ครับ อ่าฝันในฝันเลยพี่น้องทะเบียนรถคันแรก เก้าห้าแปดสี่ เนาะ เป็นสี่ตัวเลยพี่น้อง พี่น้องจะตัดสองตัวก็ตัดได้ อ่าถึงตัดสามตัวก็ตัดได้ อันนี้เป็นความฝัน เนาะ แต่ว่าอีกทะเบียนรถอีกคันหนึ่ง อ่า หกแปด หนึ่งหกครับ มันเป็นสองขั้นมาตำกันมาชนกันมันเป็นคู่กรณีกัน ในฝันเพราะว่าเออมาคุยกันว่าอ่าผู้ใดที่สอบสีผู้ใดที่อ่าอหยังเสียอันใดให้เพราะว่ามันชนกันพี่น้อง นี่แหละ อันที่จำได้คักแท้ทะเบียนรถจำได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นทะเบียนรถคนหูจัก เนาะ อีกคันหนึ่งอันที่ว่าหกแปดหนึ่งหกเนี่ยเป็นรถ อ่าญาติของแอดมิน เนาะแต่ว่าทะเบียนรถของอีกคันหนึ่ง เก้าห้าแปดสี่นี่ เป็นรถอ่าสวัยพ่ายด้วย พอสวัยผ้าด้วย ฝันเกี่ยวเพิ่นบ่ได้หาเพิ่นบ่ได้โทรหาเพิ่นที่พี่น้องคือว่ามันต้องเป็นรถตัวนี้เพราะว่าเลขรถมันตรงกันกับรถแอดมินอยู่เนาะ คิดว่าเนาะนี่คือว่ารถพ่อสวัยนี่ไปชนกับรถเอ่อของพี่น้องข่อยนั่นแหละมันชนกันเอิ้นเขาเจ้าเอิ้นมา คุยกัน นี่แหละก็เลยเป็นสี่ตัว เนาะ ถ้าจำไม่ผิดก็นั่นแหละ เก้าห้าแปดสี่นี่คือคันหนึ่งแล้วก็ หกแปดหนึ่งหกเป็นขั้นหนึ่งพี่น้อง ได้สี่ตัวแล้วนี่ เนาะให้พี่น้องเอาไปพิจารณาจะได้สามตัวก็ตัดด้วยหันจะได้สองตัวก็ตัดด้วยหัน แยกให้เพิ่นบ่ แยกไหม ก็เก้าห้า แปดสี่ หกแปดหนึ่งหก เป็นสี่คู่พี่น้องตัดเอาเป็นคู่เอาง่ายๆไม่ต้องไปซับซ้อนถ้าจะได้สามตัวพี่น้องก็ทันร่อนจะได้หันแหละได้สี่ตัวก็เต็มๆเลย สามตัวก็ แปดหนึ่งหกนั่นแหละเห็นบ่ล่ะ ไม่อย่างไร แต่ว่ามีเด็กตัวหนึ่งแฟบเข้ามาพี่น้อง แฟบเข้ามา เนาะเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง เนาะฝากต้อนสามตัวตัวหนึ่งเป็นแวบแวบแวบเข้ามาก็คือ หนึ่ง สามห้า แม่นบ่ มันฝันเนี่ยพี่น้องมันจำได้บ่หนึ่งห้าสามหรือหนึ่งสามห้านอกบ้านสวยมากล่ะเอาหนึ่งสามห้าละไปเนาะเป็นแวบๆเข้ามาอยู่พี่น้องอ่าฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะสำหรับต่างประเทศวันที่ยี่สิบแปดอันนี้เป็นเรื่องความฝันแอดมินเจี๊ยบเพิ่นบ่ทันได้ฝันพี่น้องรอกันสองมือเลขว่าหาเพิ่นฝันพี่น้องแต่คันบ่ฝันก็คือจบแค่นี้เพิ่นถือว่าเพิ่นให้มาให้แล้วมันเป็นฝันต่อเนาะคือหนึ่งสี่สองกับฝันแต่คือวันเสาร์พุ่นหลังออกเนาะฝันเอาเอามาจะ
วงวงวง
ฮะก็ลูกตัวท้ายแล้วเนาะถ้าอยากได้สามตัวก็แปดหนึ่งหกหรือว่าห้าแปดสี่อย่างนี้
นี่วงมันน้อยแล้ว
อ่ามันบ่หลายเด้อพี่น้องถ้าอยากได้สี่ตัวกันรับตาใส่เถอะคือแอดมินเจี๊ยบนั่น
เดี๋ยวจะ
นอนบ่หลับถึงตัว
เดี๋ยวเราสรุปแล้วจะวงให้แต่ว่าวันนี้ก็ต่อไปก่อนต่องวดเนาะเออเมียนคุณธนาพรจ้ะของพ่อสบายรถพ่อสบายเด้
เออ น่ะ รถพ่อสบายเนาะแอดมิน
อ ทีมงานมาอย่างนี้เลย
แอดมินนั่นเอา
บ่ทันได้ตื่น
สีสีมา
สีนี้เหรอ
แอดมินคิดว่าจะน่าจะเป็นทะเบียนนี้เพราะว่ามันเคยไปน้ำกันมันเลขคล้ายๆกันเนาะคิดว่าบ่ได้โทรหาเพิ่นดอกว่าตัวใดเพราะอันนั้นคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้รถชนกันเนาะของพ่อสวัยกับรถกันเนี่ยอืมสี่ตัวได้มันได้สี่ตัวพี่น้องแล้วคิดว่าไหนเนาะทะเบียนธนาคารมีแต่สี่ตัวอืมเดี๋ยวพี่น้องไปจับเอาไปได้สามตัวก็ไปจับเอาแต่ว่าหนึ่งสามหาก็คือเป็นแวบแวบแวบซื่อๆหรอกก็คือจังจังไหนส่วนมากก็ในสามตัวขึ้นตัวหนึ่งเตะ
อืมจะเป็นสองสามห้านี่แหละ
<laughs> สองสามหาเตะ
อ่านี่มันก็ตำรวจก็ให้หนึ่งหาสี่ออกสองหาสี่
อ่า
เมื่อคืนให้หนึ่งสองสี่ออกสองสี่สองนั่นเด้
อืม
สองสองสี่ขึ้นแต้มหนึ่งหลักร้อย
เอา เอาพี่น้องแคป
ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นเฉพาะหนึ่งสามหากับสองสามหาเนี่ยพี่น้อง
อ่า เอาแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็คืออ่าตัวเด็ดครับเนาะแคปหน้าจอ
ไม่ตัดล้างคู่ดอก เอฟ ซี พิจารณาเอาแอดกตัดให้เป็นคู่เป็นคู่
อ่า เอาช่องนี้ครับผมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางต่างประเทศครับผมผมผมมันมันลำเรื่อยๆครับเอาแคปหน้าจอครับผมนี่คือเลขฝันของมหาเฮงครับฝันว่ารถสองคันนี่ทะเบียนสองคันมันตามกันอ่าให้เจ้าเอิญมาคุยกันว่าผู้ใดสิสอบสอบตั้งไหนตั้งไหนกับว่าได้คุยกันดอกพี่น้องตื่นก่อนเนาะก็เลยว่าฝันเกี่ยวกับคันนั้นกับคันนี้ก็เลยเอามาชนกันนี่อ่าเอาเป็นสี่ตัวเลยเนาะเห็นว่าเอ็มมี่เจี๊ยบแปดสองกับสองสี่มาใส่กันได้สี่ตัวพี่น้องนอนบ่หลับเลยบ่ได้ฝันเมื่อคืนเอาเอาสิล่ะพี่น้องเอาสกๆมันๆครับผม